สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเด้อค่ะมากินก้อยหมักม่วงนำกันเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัวค่ะ มักหลายใส่หลายใส่ มักหลายมักแซ่บมักแซ่บก็ใส่ได้หลายค่ะเอาเขาใส่กับครัวเนาะค่ะเนาะข้าวคั่ว หมักพริกป่นเนาะค่ะพริกอันนี้เผ็ดเผ็ด ก้อยแบบบ้านๆเฮานี่แหละ โอ้ยข้อยปวดหลัง ช่วงนี้ไปได้ไปใส่หาอันเพื่อนๆซากอะอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อแต่ว่าสิพยายามไปหาทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็ช่วงนี้อาจสิยุ่งๆแน่ค่ะเพราะว่าลูกเข้าโรงเรียน ลูกสาวลาเข้าโรงเรียนใหญ่แล้ว ต้องเอาเวลาอั่น เวลาเพิ่นเลิกเรียนจั่งซี้ก็ต้องแบบว่าอั่น มาสอนการบ้านการหยังเพิ่นนะ มามาค่ะเราสิก้อยให้เบิ่งก้อยแบบบ้านๆนี่แหละค่ะบ่ได้ใส่หยังมากมาย อืม เห็นแล้วก็ส้มแข่วนะ <laughs> เห็นนะ บักม่วงเบาได้บักม่วงเบามาจากร้านไทยเนาะค่ะครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเจ็ดปอนด์เจ็ดปอนด์เก้าสิบ ซื้อมาก็เลยแบ่งให้หมู่ไปกินนำครึ่งหนึ่ง อืม สุดยอด เดี๋ยวใส่น้ำตาลนำหน่อยนึง ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เผ็ดค่ะเผ็ด เผ็ดเผ็ดเดี๋ยวใส่บักพริกอีก เผ็ดเผ็ดอยู่ตะวันบ่บ่เผ็ดสะใจปานใด นี่เสร็จแล้วนะคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อย เอาก็สิเอาใส่ถ้วยใส่ชามเนาะค่ะเนาะ ไปนั่งกิน ซื้อมาตั้งหลายมื้อแล้วบ่ได้กินจักเทื่อ นี่ มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน มาเด้อจ้ามามากินนำกัน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ เอาไว้เฮาพ้อกันมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายจ้าบ่ได้กินโชว์หรอกค่ะ ถ่ายมายั่วให้เบิ่งซื่อๆนิดๆหน่อยๆเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ